Good morning, ladies and gentlemen. My name is Puli Channel. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผู้ติดตามผู้สนับสนุนในช่องของ Puli Channel ทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำการหาเงินในยุคดิจิตอลยุคออนไลน์ ยุคดิจิตอลออนไลน์ เราจะมีรายได้อย่างไร การเป็นนายหน้าสินค้า การรีวิว การทำคอนเทนต์ เราจะมาบอกเคล็ดลับมาติดตามกันเลย เริ่มเลย Let's go. สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่องของ Puli Channel นะคะ ของช่องของเรานะคะ ก็เราก็จะบอกเคล็ดลับการขายออนไลน์ การทำคลิปวิดีโอ การทำคอนเทนต์ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ storytelling การนำเสนอเรื่องราวนะคะ ในการที่เราจะขายสินค้าออนไลน์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็วันนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าสินค้า การทำคลิปวิดีโอเคล็ดลับนะคะ แล้วก็การเลือกสินค้าว่าเลือกอย่างไร เพราะนั้นเราเพื่อนๆนะคะ เราจะบอกว่ายุคสมัยนี้การทำงานทำมาหาเงินทำงานบางทีมันจะเป็นยุคดิจิตอลออนไลน์อ่ะมันพอเป็นยุคดิจิตอลออนไลน์ทุกอย่างมันแลนแลนหมายความว่ามันเชื่อมต่อถึงกันหมดเลย ใช่ไหมคะ ก็เป็นเครือข่ายเชื่อมโยง เป็น World Wide Web นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอย่างเช่นแต่ก่อนนี้ถ้าเราจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งต้องไปเสียค่าน้ำมันเสียค่ารถต้องไปถึงร้านไปถึงสถานที่เพื่อจะเลือกจะจับจะซื้อจะจ่ายเงิน แต่ตอนนี้เนี่ยก็แค่ดูในโทรศัพท์ฟีดดูฉันอยากได้อันเนี้ยนะอย่างเมื่อเช้าเราช็อปไปกี่ชิ้น 4 ชิ้น อันที่หนึ่งชอบสายชาร์จแบตโทรศัพท์ เพราะว่ามันขาดทำไมถึงไม่เดินทางไปเอง ถ้าเราขับรถไปเราอยู่ในตัวอำเภอขับรถไปในจังหวัด105 กิโล ค่าน้ำมันเท่าไหร่อ่ะ ก็ต้องเติม 1,000 บาทใช่ไหมแล้วระหว่างทางอ่ะ ค่าน้ำค่าขนม เวลาเดินทางเวลาขับรถมันทั้งง่วงทั้งหิวทั้งอะไรต่างๆ มันมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นอีก อาจตีไปนะค่าน้ำมันนะ1,000 บาทนะ แล้วก็ค่ากินค่ากินค่ากินสมมติเราเข้าเซเว่นนะทั้งของกินของอะไรไปตีไปซะ400 บาท 400 บาทค่าอะไรอีก พอไปถึงไปซื้อก็มีค่าสินค้าของเขาแหละเห็นไหมวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า2,000แล้ว ค่าเดินทางที่จะไปซื้อสินค้า แต่ตอนนี้เราซื้อออนไลน์ได้ พอเราซื้อออนไลน์ได้เนี่ย มันก็สะดวกหนึ่งสะดวกสบายประหยัดสะดวกสบายประหยัดแล้วก็สามารถเลือกได้หลากหลาย เพราะฉะนั้นคนที่เขาเลือกสินค้าเขาก็จะดูนายหน้าครีเอเตอร์นายหน้าคนที่นำเสนอรีวิวสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสที่เราเข้ามาในยุคดิจิตอลเนี่ย เราคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือ เสียดายค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตบางทีเราอยู่ในที่มี Wi-Fi ฟรีอย่างเงี้ย ทุกคาเฟ่ที่เราไปมี Wi-Fi ฟรีทุกอันเนี้ย แล้วก็ค่าโทรศัพท์จ่ายรายเดือนอย่างของเราเนี่ยจ่ายรายเดือน 480 แบบไม่ลด speed เนี่ยมัน2 480เนี่ยถือว่าถูกมาก แล้วทำยังไง อย่างน้อยเราได้ 480 คืนเข้ามา สมมติว่า iPad ของเราอ่ะ <laughs> เป็นสายชาร์จโทรศัพท์เป็น power bank เนี่ย อันนี้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ประมาณกี่บาทนะ 18 บาทใช่ไหม 18 บาทแต่คนทั้งประเทศมี 70 ล้านคนใช่ไหม ไม่แน่ใจข้อมูลนะ หรือว่าเขาก็จะซื้อกี่บ้านเราซื้อ ใช่ไหม แล้วสินค้าไม่ได้มีแค่นี้ สินค้าที่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นเป็นอะไรบางทีค่าคอมมิชชั่น 50 40 ค่าคอมมิชชั่น 200เนี่ย แล้วก็ลงไว้ลงไว้ ทีนี้คนมาซื้อก็ทั่วทั้งประเทศ ก็จะทำให้อย่างน้อยเราได้มากกว่าอย่างวันหนึ่งเราได้ 400 ใช่ไหมเราก็ได้แล้วค่าอินเทอร์เน็ตที่เหลือล่ะ ก็ค่ากินค่าอะไรต่างๆ ได้ อย่างวันเดือนหนึ่งถ้าเราได้ 3,000 ก็อยู่เลย ก็ได้ค่ากินกับค่าเดินทาง ส่วนที่เป็นเงินเดือนเราก็เก็บไว้นะ เก็บไว้หมายถึงว่าเราอาจจะไป เก็บในรูปแบบของการได้รับดอกเบี้ย ลงทุนเพิ่มเติมหรืออะไรที่มีความปลอดภัยอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่คือหลักการคิด เพราะฉะนั้น ถามว่าเอาเท่าที่ดูเพื่อนๆนะแต่ไม่ได้สำรวจข้อมูลนะหมายถึงว่าเท่าที่จะถามเพื่อน ข้อที่หนึ่งส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่มีเวลาเป็นข้ออ้างหลักเลยแหละสองก็คือ บอกว่าโทรศัพท์ไม่สวยมันล้าสมัย อันที่สามบอกว่าทำไม่เป็นประมาณ3ข้อ นะคะ ที่เขาบอกมา เราคิดว่าหนึ่งโทรศัพท์ถ่ายรูปไม่สวยไม่มีเวลาทำไม่เป็น อันนี้มันเรียนรู้ได้เพราะทุกคนเริ่มจากศูนย์หมดเลย อย่างเราเนี่ยศูนย์ความรู้ แล้วก็ศูนย์ความมั่นใจไม่กล้าพูดไม่กล้าออกกล้องอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็คืออายตัวเองอะนะคะเดี๋ยวไม่มีเอฟเฟกต์ตื่นมาใช่ไหมหน้าไม่ได้ล้างก็ใช้เอฟเฟกต์ได้ก็ทำไป นะคะ บรรยากาศข้างนอกใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพื้นหลังอะนะคะ ฉากหลังแล้วก็เปลี่ยนได้มันเทคโนโลยีมันช่วยได้หมดเลย เพราะฉะนั้นลองทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้น นะคะ แล้วโอกาสที่หมายความว่าคนทำเนี่ยมันก็มีโอกาสได้ ได้มากได้น้อยได้มากได้โอเวอร์ได้เยอะโอ้ร้อยพันหมื่นแสนหรือมากกว่านั้น ก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่ทำเลยก็ไม่มีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราคิดว่าทำได้ไม่ได้ก็ลองดูก่อนแล้วก็ทำให้ดีที่สุดและที่สำคัญก็ใส่เรื่องของการใส่ใจความรักแล้วก็ทำอย่างดีให้มีคุณภาพนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนในช่องของเราคือ Puli Channel นะคะ เราก็เป็นครีเอเตอร์เป็นนายหน้าสินค้า แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นรับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็คือลงคลิปวิดีโอลงทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์นำเสนอรีวิวสินค้าที่เราใช้ แล้วก็รับเงินเป็นค่าคอมมิชชั่น ถ้าเกิดว่ามีใครที่มาซื้อ สินค้าของเราในแพลตฟอร์มที่เราลง ซึ่งเราก็ทำนะคะ เริ่มจาก TikTok ที่เราทำนะคะ แล้วก็มีรายได้จากครีมตัวหนึ่งที่เราเอามาใช้เอง แล้วก็ตอนแรกไม่กล้าเข้ามาในแพลตฟอร์มนะ อันนี้ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ตอนแรกเราไม่กล้าเข้ามาในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ด้วยความที่หนึ่งเราไม่กล้าออกกล้อง เราไม่กล้ามองกล้องแบบนี้เราอาย อายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แล้วทำไมต้องเปิดกล้องเห็นหน้าตัวเองก็แบบตื่นมันก็แบบว่า หน้าตาฉันเป็นแบบนี้หรือขาดความมั่นใจไม่กล้ามองตัวเองในกล้อง ครั้งแรกๆเลย จากนั้นก็เลยไม่ได้เข้ามาในแพลตฟอร์มออนไลน์นะทาง TikTok ทางอะไรไม่ได้เข้ามา Facebook ก็เปิดไว้ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรที่เกิดรายได้นะคะ จากนั้นพอไปดูนะเพื่อนก็บอกว่าเธอเข้ามาแล้วเธอก็สามารถที่จะไปดูอะไรได้นะ เธอไม่จำเป็นต้องแสดงตัวตน เธอไม่จำเป็นต้องเต้นเหมือนเขาทำท่าอะไรเหมือนเขานั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้เข้ามาในแพลตฟอร์ม TikTok ครั้งแรก ปี 65 นะ ประมาณเดือนเมษายนนี่แหละ 21 เมษายน 65 ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิด พอเข้าไปแล้วเราก็เลื่อน feed ไปดูใช่ไหม ก็เหมือนเพื่อนๆนะแบบดูในโทรศัพท์ใน iPad อะไรต่างๆเลื่อนไปดูเรื่อยๆ เออทำไมเขามีรายได้ เขาเป็นนายหน้าสินค้าเขามีรายได้เขามีค่าคอมมิชชั่นเขาก็อวดกันหลักหมื่นหลักพันบางคนก็เป็นหลักแสนอย่างเงี้ยเราก็เขามีรายได้ เราอยากทำบ้าง เราอยากทำบ้างเนี่ย เกิดแบบความคิดขึ้นมาคิดเรียกว่าอะไรจุดประกาย แรงบันดาลใจอยากมีรายได้ให้เขาด้วยความที่เราคิดว่าหนึ่งก็คือแบบทำในคอนเทนต์ทำในคลิปวิดีโอแบบนี้ในหน้ากล้องแบบนี้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม สินค้าเราก็อาจจะไปซื้อมาหรือเริ่มจากที่เรามีในบ้านก่อนอะไรเงี้ยนี่เป็นความคิดเริ่มต้นจากนั้นเราก็เลยลอง แล้วก็เลื่อนไปดูเรื่อยๆหาสินค้าแล้วทีนี้ พออยากจะทำแล้วใช่ไหม หลังจากเปิดช่อง TikTok ก็หาสินค้า หาสินค้าไปเจอสินค้าตัวหนึ่งนะคะที่เขาทำแล้วก็เป็นสินค้าที่เราดูแล้วเราเกิดความน่าเชื่อถือแล้วก็ชอบในการที่เขาประสิทธิภาพอะไรของเขาในการดูแลผิวก็ซื้อมาแล้วก็บ้าระห่ำเลยทีนี้ทำคลิปวิดีโอแบบ เต็มที่แบบ speed แต่ทำอะไรแบบทำเต็มที่หายใจเข้าหายใจออก แล้วจนคลิป mass mass ก็คือคลิปปัง AI ดันยอดให้คนดูเข้ามาเยอะ 64,000 34,000 แล้วก็ 33,000 แล้วก็ 42,000 คนดูรายได้เข้ามา ตอนนั้นเราไลฟ์ครั้งแรกแต่หลังจากที่ทำมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ แต่ทำทุกวันนะเสาร์อาทิตย์ก็ขับรถออกไปถ่ายบ้านละห่ำถ่ายแบบเขาเรียกว่าอะไรทำแบบสุดๆไปเลยทำเต็มที่ทั้งคลิปวิดีโอทั้งรูป แล้วก็ในบรรยากาศต่างๆ ไปถ่ายตรงแม่น้ำไปกินไปคาเฟ่ไปนู่นไปนี่ไปถ่าย แล้วก็คลิป mass แล้วหลังจากนั้นตอนแรกที่ไลฟ์มีคนดูแค่0คนหลักสิบอะ พอคลิป mass เสร็จแล้วไลฟ์จำได้ตอนนั้นไปพักที่โรงแรมนะที่ จังหวัดนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาดู 2,500 หลังจากคลิป mass แล้วนะ มีคนเข้ามาดู 2,500 จากนั้นในรายได้ในคอมค่าคอมมิชชั่น3,000 กว่าอะไรเงี้ย พอเราดูตอนนั้นเราไปกดจ่ายเงินที่โลตัสพอซื้อของเสร็จแล้วพนักงานบอกว่า 850พอบอกว่า 850บอกว่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา กด โอนเงินจาก TikTok เข้ามา แล้วก็จะโอนจ่ายให้ตรงเคาน์เตอร์เลย แป๊บเดียว 850 โอนเข้ามา จ่าย เราก็เลยอุ๊ย แบบตื่นเต้นกับการมีรายได้ของเรา แล้วก็ตื่นเต้นดีใจที่ ไม่รู้ว่าคลิป mass คืออะไรตอนนั้น แต่รู้หลังจากที่คนเข้ามาดูเยอะก็เข้าไปฟังเรื่อยๆ ก็เลยรู้ อ๋อ มีรายได้เข้ามา แต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้เคล็ดลับ เราไม่รู้เคล็ดลับว่าพอคลิป mass คลิปปังแล้วเราก็ต้องแบบทำคลิปต่อเนื่อง จากนั้นพอนั้นมาสักระยะหนึ่งผ่านมา2-3เดือนเราก็แบบทำคลิปน้อยลง รายได้ตอนนั้นน่ะ 3,800 กว่ามันเข้าเกือบทุกวันเลยนะคะ คือมีรายได้ประจำจากตัวที่เราทำนี่แหละ เพราะว่าเราลงอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราลงสินค้าตัวเดิม มันก็เลย mass ง่าย เพราะว่ามันแบบว่าการมองเห็นมันเยอะ ลงทุกวันลงทุกวันซ้ำๆ พอ AI เห็นก็เลย mass ก็เลยปัง เพราะฉะนั้นเราก็แนะนำเพื่อนๆว่าในยุคนี้เพื่อนๆจะต้องมีรายได้นะคะ มีรายได้จากคลิปวิดีโอจากคอนเทนต์อะไรต่างๆ เพราะนี่ดูสิ มีแผ่นดินไหว มีภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ย บางทีรายได้ทางเดียวไม่พอนะ อะไรที่เราใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่สำรอง เป็นลิปสติก เป็นกิ๊บ เป็นอะไรเงี้ย ชุดเสื้อผ้า เราก็มาลงทำคอนเทนต์ ถ่ายคลิปวิดีโอ ไม่ต้องกลัว เท่าที่เราฟังมา ส่วนใหญ่จะบอกว่าโทรศัพท์ไม่สวย ถ่ายรูปไม่สวย แล้วก็ไม่มีเวลา เราคิดว่าเรามีเวลาเท่ากัน เราตื่นนอนให้เช้าหน่อย ตี 4 ตี 5 แล้วก็ก่อนนอนเรานอน 4 ทุ่มใช่ไหม เราก็ทำ1 ชั่วโมง แค่นี้เราก็สามารถที่จะ มีรายได้มาเล่าต่อเลยนะคะ ก็คือพอ หลังจากที่เป็นนายหน้าสินค้าแล้ว ทีนี้เราก็พยายามทำทุกแพลตฟอร์ม ทีนี้จะมาบอกเคล็ดลับสำหรับคนที่เริ่มต้นเข้ามา สำหรับคนที่เริ่มทำครั้งแรกนะคะ คือยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย ก่อนอื่นเราจะบอกว่าทุกสินค้าที่มีในบ้านเสื้อผ้า อะไรอะหม้อหุงข้าว กระทะพัดลมอะไรต่างๆ กระเป๋าต่างๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำแม้แต่เสื้อผ้าแฟชั่นของเรา พอเราไป search ดูดีๆ ไปดูหมวดหมู่สินค้านะคะ ในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Shopee TikTok อะไรต่างๆ มันจะมีสินค้าเหล่านี้อยู่ในร้านค้าเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าฉันต้องเสียเงินไปซื้อไหม No ไม่ต้อง ไม่ต้องเริ่มต้นจากการใช้เงิน เพราะว่าการเริ่มต้นจากการใช้เงินมันจะเป็นการแบบ กดดันตัวเองอะแล้วก็ทำให้เรา รู้สึกว่าพอเราได้จ่ายออกไปเนี่ยฉันจะได้คืนไหมมันจะอะไรการลงทุนอะอย่างนั้นไม่ต้อง ก็คือให้หยิบสินค้าที่มีในบ้านอย่างเราง่ายๆนะปลั๊กไฟอะ เนี่ยปลั๊กไฟเพื่อนๆเห็นไหม ปลั๊กไฟนี่เราใช้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยปลั๊กไฟนี่มันก็มีขายอย่างอันนี้ก็ค่าคอมมิชชั่นแล้วแต่ร้านนะค่าคอมมิชชั่นก็มีตั้งแต่5ถ้าเป็น extra com ใน Shopee มีตั้งแต่5ขึ้นไป อันนี้อาจจะ5 8 12แล้วแต่ร้านเราก็ลงไว้หลายๆร้านนี้เราก็ได้แล้ว แล้วถามว่าปลั๊กไฟก็ซื้อร้านเดียวไหมประเทศไทยมีกี่ล้านคน ครอบครัวหนึ่งใช่ไหมบางคนไม่ได้ซื้ออันเดียวเนี่ยเอาไว้ที่ทำงานที่บ้านที่ไหนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งของที่มีในบ้านหยิบจับมา กิ๊บ เนี่ยกระจก power bank power bank ที่เราใช้อยู่แล้วใช่ไหม เนี่ย เราก็ซื้อมาแล้วก็ ที่มีในบ้านที่เราใช้อยู่ทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอทำในรูปแบบของเราวิธีการนะคะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับข้อที่ 1 ก็คือหยิบสินค้าที่มีในบ้านมารีวิวนะคะพอได้สินค้ามาแล้วสมมติว่าที่ชาร์จนี่มันเก่าเนี่ยที่ชาร์จโทรศัพท์ มันก็มีอยู่แล้วมีค่าคอมมิชชั่นอยู่แล้วเนี่ยเราก็มาดูสินค้าตัวนี้เราก็ไป search หาในร้านค้า ถ้าเราทำใน TikTok หา TikTok ใน Shopee เราก็หาใน Shopee เสร็จแล้วเราก็ไปดูจำนวนสต็อกข้อที่2นะเคล็ดลับข้อที่ 2 ข้อที่ 1 หยิบสินค้าที่มีในบ้าน ข้อที่ 2 ดูสต็อกสินค้าทำไมต้องดู บางสินค้ามันเหลือ 1 ชิ้น 2 ชิ้น 10 ชิ้นน่ะเราไม่ต้องทำเพราะว่าถ้าเราไปทำสินค้าที่มันเหลือน้อยอ่ะแป๊บเดียวก็หมด ไม่ถึงชั่วโมงเพราะว่าคนที่เป็นครีเอเตอร์ทั่วประเทศนี่เยอะแยะไม่รู้หลักหมื่นหลักอะไรเขาไม่ได้ทำคำนวณไว้แต่มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นสต็อกสินค้าเราต้องไปดูก่อนว่าเพียงพอไหมถ้าเป็นของใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันของใช้ในบ้านอย่างอันเนี้ยต้องมีไม่ต่ำกว่าหลักพันนะคะ เนี่ย power bank เสื้อผ้า นะคะอย่างน้อยต้องคือถ้ามันเป็นของใช้ที่ใช้แล้วหมดไปนะจะต้องมีหลักพันหลักหมื่น ในสต็อกสินค้าซึ่งมันมีอยู่แล้วแหละเท่าที่เราดูนะคะแล้วเราค่อยเลือกตัวนั้น อันที่สองดูค่าคอมมิชชั่นค่าคอมมิชชั่นก็ต้องเยอะให้สมกับความเหนื่อยของเราหนึ่งเราทำคลิปวิดีโอใช่ไหมเราพูดแบบนี้อุ้ยเหนื่อยนะเรา action นะเราทำอะไรต่างๆ มากมายเนี่ย มันเหนื่อยเพราะฉะนั้นค่าคอมมิชชั่นมันก็ต้องได้สูง สินค้าเดียวกันแต่ละร้านให้ค่าคอมมิชชั่นไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเพื่อนต้องตรวจสอบดูหนึ่งดูสต็อกสินค้านะให้เพียงพอนะคะหลัก500หลักพันหลักหมื่นหลักแสนยิ่งดี เพราะถ้าคลิปเรา mass สินค้าไม่พอทำไง mass ก็หมายความว่ามีคนเข้ามาดูเยอะๆมีคนซื้อเยอะ ค่าคอมมิชชั่นวันหนึ่งนะมีคนจำนวนเพราะว่าในประเทศไทยมันมีเยอะนะคะและบางอย่างก็มีคนต่างชาติเข้ามาเขาก็อาจจะชอบได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คสต็อกให้พอ นะคะหลักหมื่นหลักพันขึ้นไปนะคะแล้วก็ อันที่สองก็คือดูค่าคอมมิชชั่นค่าคอมมิชชั่นให้เยอะถ้าเป็น Extra Com จะเริ่มจาก 5 เราไปดูอย่างน้อย 3 ล้าน 4 ล้าน ถ้ามันมี 5 นะคะ เราก็อย่าเลือกเราเลือกก็ 8 12 13เนี่ยมันสูงสุด 22 ก็เลือกสูงๆไว้เลย มันต้องดูหลายๆร้าน ถ้าร้านที่สต็อกน้อยค่าคอมมิชชั่นน้อยไม่ต้องไปเลือกนะคะ เพราะว่ามีร้านให้เราเลือกแล้วทำแล้วก็ต้องทำดีทำสุด จะได้คุ้มกับค่าเหนื่อยนะคะ แล้วก็ข้อที่เคล็ดลับข้อที่ 3 การทำคลิปวิดีโอแบบนี้ทำคอนเทนต์คลิปวิดีโอเราใช้จริง อย่าง iPad อย่างเงี้ยวิธีการ เคล็ดลับการทำคอนเทนต์ข้อที่ 1 เราบอกประโยชน์ของเขา ประโยชน์ของเขาคืออะไร ก็คือเป็นแบตสำรองเอาไว้สำหรับชาร์จแบตอะไร อันที่ 2 ก็คือถ้าเป็นของใช้แบบนี้นะคะ เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัย เราก็ต้องดูให้เกิดความปลอดภัยนะคะ มีเครื่องหมายมีอะไรไหมมีอรรถประโยชน์ก็คือใช้งานได้หลากหลาย มีสายชาร์จและที่สำคัญนะคะ รู้สึกว่ามันพ่วงมาด้วยเป็นไฟฉายด้วยเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นไฟฉายแบบนี้ ก็จะทำให้ คนที่เขาซื้อเขารู้สึกว่าเงินที่เขาจ่ายไปมันคุ้มค่า คุ้มค่าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะแบบเนี้ยคอนเทนต์ของเราก็จะมีคุณภาพแล้วก็นำส่งได้ดี แล้วก็โอกาสที่คนที่เข้ามาดูจะตัดสินใจซื้อก็มีมากขึ้น ก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะขายได้ นี่ก็คือเคล็ดลับการเป็นนายหน้าสินค้าการทำคอนเทนต์ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช็อตที่ 3 มาต่อกันเลยเมื่อกี้ช็อตแรกบอกไปแล้วว่าการเป็นนายหน้าสินค้านะคะ ก็เล่ามาเรื่อยๆว่า ครั้งแรกของเราที่เราเป็นนายหน้าสินค้ามีไอเดียความคิดมายังไง แล้วก็ข้อที่ 2 เราก็บอกไปแล้วว่าเคล็ดลับการเลือกสินค้ามี 3 ข้ออย่างที่บอกไปนะคะ ข้อที่ 1 เอาสินค้าที่มีในบ้านนั่นแหละมาทำอย่าเพิ่งไปลงทุนอย่าไปอะไรนะคะ เพราะสินค้าในบ้านของเรา มันจะอยู่ในร้านค้าหมดเลย เราสามารถเลือกมาทำได้หมดเลย ข้อที่ 2 ดูสต็อก ข้อที่ 3 ดูค่าคอมมิชชั่น ทีนี้มาดูช็อตที่ 3ช็อตที่ 3 เราจะพูดถึงเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับแล้วก็แนวคิด เคล็ดลับแนวคิดวิธีการในการที่เราทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์ เราไม่ได้เก่งที่สุด เราไม่ได้เลิศเลอ perfect ที่สุด คือเราก็ทำไปมั่วๆ แต่ตอนนี้เราไปดูสินค้าในแต่ละตัวที่เราทำไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ power bank หรือว่าเป็นกระเป๋าใส่ iPad กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กหรืออะไรต่างๆพอเราเข้าไปดูแล้วคลิปของเรามันเป็นอยู่ในช่วงรีวิวครีเอเตอร์ก็คือครีเอเตอร์ที่ทำรีวิวสินค้าไว้นะคะในร้านค้านั้นหลายๆสินค้าเหมือนกัน แล้วก็เลยมีความคิดว่าสินค้าทุกตัวที่จะทำจะต้องไปโชว์ในหน้ารีวิวรีวิวครีเอเตอร์ใน Shopee นะคะ นั่นแหละก็เลยจะมาบอกนะคะ เป็นการบอกเล่านะ บอกเล่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็นำไปใช้คนไหนที่คิดว่าดีนำไปใช้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็จะบอกเคล็ดลับข้อที่หนึ่งในการเป็นนายหน้าสินค้าหรือทำคลิปวิดีโอนะคะหนึ่งก็คือ การทำคลิปหรือการถ่ายรูปของเราเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลมันสวยไหมส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆเพื่อนของเรา <laughs> กระซิบ เพื่อนของเราบอกว่ายังไง ฉันถ่ายรูปไม่สวย โทรศัพท์ของฉันถ่ายรูปไม่สวยหรือไม่ก็ จะถ่ายยังไง จะทำคลิปยังไง จะพูดยังไง เคล็ดลับจะบอกให้คุณถ่ายไปเลยทำไปเลยตั้งกล้องทำไปเลย ตอนแรกคุณคิดไม่ออกหรอก ตอนแรกเหมือนกันเหมือนอะไรที่เราแบบว่าสิ่งที่ทำให้เราขี้เกียจก็คือเราไม่ทำเลยทำให้เราขี้เกียจเพราะฉะนั้นเราก็ทำเลยก็ถ่ายไปเลยในสไตล์ของเพื่อนหนึ่งบอกเล่าประสบการณ์ใช้สองบอกประโยชน์สามก็บอกเคล็ดลับที่เราใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยสามสี่ก็คือบอกจุดเด่นของสินค้านั้น หรือว่าประโยชน์ที่เขาได้รับเพิ่มเติม อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เขาตัดสินใจซื้อได้ง่าย เพราะคนเราอย่างเช่นสินค้าเดียวกัน สมมติราคา 100 บาทสินค้าเดียวกัน แต่สินค้าเนี้ยอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นไฟฉายด้วยเห็นไหมคะมีสายชาร์จทำให้เขารู้สึกว่าเขาประหยัดและคุ้มค่าในการที่เขาไม่ต้องไปซื้อสายชาร์จเพิ่มไฟฉายฉุกเฉินจำเป็นมากเพราะว่ามันมืดมันอะไรนะคะเนี่ยก็คือเขาได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้น คือเขาจ่ายเท่านี้ราคาเท่ากัน แต่เขาได้มากขึ้น เขาได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะยินดีจ่าย แล้วก็ประทับใจแล้วก็มาซื้อซ้ำจะบอกว่าเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอนะเราทำนำเสนอไปเลย ส่วนใหญ่ที่เราดูคลิปต่างๆ รีวิวต่างๆ คอนเทนต์น่ะส่วนใหญ่จะกักกัก กักกักคืออะไร กักกักหมายความว่านำเสนอไม่เต็มที่ เอาง่ายๆนะ เราไปดูสายชาร์จอันนี้เมื่อเช้า เราจะซื้อสายชาร์จของ Redmi กับ iPad สายชาร์จมันพังอะไปดูเขารีวิวทำคลิปแค่ตรงนี้หมุนขึ้นหมุนลงจบ แต่จริงๆแล้วเวลาที่เราจะเลือกสายชาร์จหนึ่ง เราก็จะกังวลว่ามันจะเสียบกับโทรศัพท์ของเราได้ไหมใช่ไหมตรงเนี้ย เพื่อนๆก็ต้องไปเรายังไม่เห็นคลิปวิดีโอไหนที่เสียบเข้าไปในโทรศัพท์เสียบเข้าไปใน iPad ว่ามันใช้ได้จริง ตรงนี้มันทำให้ลูกค้าขาดความมั่นใจฉันจะซื้อดีไหมมันจะใช้ได้ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องตัวเราเสมือนว่าเราเอามาใช้จริง เราก็รีวิวตามนั้นนะรีวิวให้เห็นตรงนี้ถ่ายมาใกล้ๆตรงนี้รีวิวตอนชาร์จเข้าไปในโทรศัพท์ตอนเปิดไฟไฟขึ้นไหมอะไรเงี้ยคือให้มันครบถ้วนนะแบบบางทีแบบทำคลิปแบบหมุนไปหมุนมา แต่ไม่ได้เสียบให้ดู ไม่ได้ชาร์จให้ดูเราดูแล้วเราขาดความมั่นใจเราก็เลยไม่ซื้อเราก็ไปซื้อร้านที่เขารีวิวขั้นตอนการเสียบสายชาร์จอะไร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่รีวิวทำคลิปวิดีโอก็ต้องทำให้ลูกค้าเขาเกิดความเชื่อมั่นว่าเขาซื้อไปแล้วเขาใช้ได้จริงไหมนะคะ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนนะหมายความว่าสินค้ามันอยู่ในมือเรา แต่ลูกค้าที่เขาจะซื้อเขาไม่ได้มาเลือกเอง เขาซื้อออนไลน์ช็อปออนไลน์ เพราะฉะนั้นเราต้องนำเสนอบอกให้เขาเหมือนกับว่าเขามาเลือกเอง เขาก็จะเป็นกังวลเรื่องอะไรล่ะ เราก็คิดแทนเขาแล้วก็เอามารีวิว อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับการทำคลิปวิดีโอรีวิวสินค้านะคะ แล้วก็ทำให้หลากหลายใช้งานให้หลากหลาย ให้ถ่ายคลิปนะคะ ให้เขาดูขั้นตอนการใช้ประโยชน์ ข้อห้าม ข้อควรระวัง แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับเพิ่มเติม เรียกว่าซื้อแค่นี้ได้มากกว่าที่เขาคาดหวังไว้อันนี้เป็นต้นนั่นก็เป็นเคล็ดลับการทำคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็รูปคลิปวิดีโอเราสามารถเอาไปลงได้หลาย ๆ แพลตฟอร์มนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับการทำคลิปวิดีโอนะคะ ของเพื่อนๆเพื่อนถ่ายไปเลยเริ่มต้นเลยทำทันที ก็คือนี่แหละเราเรียนรู้ไปจากการที่เราถ่ายนะคะ แล้วเราก็จะทำได้ดียิ่งขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่องของ Puli Channel นะคะ ของช่องของเรานะคะ ก็เราก็จะบอกเคล็ดลับการขายออนไลน์ การทำคลิปวิดีโอ การทำคอนเทนต์ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ storytelling การนำเสนอเรื่องราวนะคะ ในการที่เราจะขายสินค้าออนไลน์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็วันนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าสินค้า การทำคลิปวิดีโอเคล็ดลับนะคะ แล้วก็การเลือกสินค้าว่าเลือกอย่างไร เพราะนั้นเราเพื่อนๆนะคะ เราจะบอกว่ายุคสมัยนี้การทำงานทำมาหาเงินทำงานบางทีมันจะเป็นยุคดิจิตอลออนไลน์อ่ะมันเป็นยุคดิจิตอลออนไลน์ทุกอย่างมันแลนหมายความว่ามันเชื่อมต่อถึงกันหมดเลยใช่ไหมคะ ก็เป็นเครือข่ายเชื่อมโยง เป็น World Wide Web นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนอย่างเช่นแต่ก่อนนี่ถ้าเราจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งต้องไปเสียค่าน้ำมันเสียค่ารถต้องไปถึงร้านไปถึงสถานที่เพื่อจะเลือกจะจับจะซื้อจะจ่ายเงิน แต่ตอนนี้เนี่ยก็แค่ดูในโทรศัพท์ฟีดดูฉันอยากได้เนี่ยนะอย่างเมื่อเช้าเราช็อปไปกี่ชิ้น 4 ชิ้น อันที่หนึ่งชอบสายชาร์จแบตโทรศัพท์ เพราะว่ามันขาดทำไมถึงไม่เดินทางไปเอง ถ้าเราขับรถไปเราอยู่ในตัวอำเภอขับรถไปในจังหวัด105 กิโล ค่าน้ำมันเท่าไหร่อ่ะ ก็ต้องเติม 1,000 บาทใช่ไหมแล้วระหว่างทางอ่ะ ค่าน้ำค่าขนม เวลาเดินทางเวลาขับรถมันทั้งง่วงทั้งหิวทั้งอะไรต่างๆ มันมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นอีก อาจตีไปนะค่าน้ำมันนะ1,000 บาทนะ แล้วก็ค่ากิน ค่ากิน ค่ากินสมมติเราเข้าเซเว่นนะทั้งของกินของอะไรไปตีไปซะ400 บาท 400 บาทค่าอะไรอีก พอไปถึงไปซื้อ ก็มีค่าสินค้าของเขาแหละเห็นไหมวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 2,000 แล้ว ค่าเดินทางที่จะไปซื้อสินค้า แต่ตอนนี้เราซื้อออนไลน์ได้ พอเราซื้อออนไลน์ได้เนี่ย มันก็สะดวกหนึ่งสะดวกสบายประหยัด สะดวกสบายประหยัดแล้วก็สามารถเลือกได้หลากหลาย เพราะฉะนั้นคนที่เขาเลือกสินค้าเขาก็จะดูนายหน้าครีเอเตอร์นายหน้าคนที่ นำเสนอรีวิวสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสที่เราเข้ามาในยุคดิจิตอลเนี่ย เราคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือ เสียดายค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตบางทีเราอยู่ในที่มี Wi-Fi ฟรีอย่างเงี้ยทุกคาเฟ่ที่เราไปมี Wi-Fi ฟรีทุกอันเนี้ย แล้วก็ค่าโทรศัพท์จ่ายรายเดือนอย่างของเราเนี่ยจ่ายรายเดือน 480 แบบไม่ลด speed อย่างมัน2 480เนี่ยถือว่าถูกมาก แล้วทำยังไง อย่างน้อยเราได้ 480 คืนเข้ามา สมมติว่า iPad ของเราอ่ะ <laughs> เป็นสายชาร์จโทรศัพท์เป็น power bank เนี่ย อันนี้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ประมาณกี่บาทนะ 18 บาทใช่ไหม 18 บาทแต่คนทั้งประเทศมี 70 ล้านคนใช่ไหมไม่แน่ใจข้อมูลนะ หรือว่าเขาก็จะซื้อกี่บ้านเราซื้อ ใช่ไหมแล้วสินค้าไม่ได้มีแค่นี้สินค้าที่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นเป็นอะไรบางทีค่าคอมมิชชั่น50 40ค่าคอมมิชชั่น200เนี่ย เราก็ลงไว้ลงไว้ ทีนี้คนมาซื้อก็ทั่วทั้งประเทศก็จะทำให้อย่างน้อยเราได้มากกว่าอย่างวันหนึ่งเราได้400ใช่ไหม เราก็ได้แล้วค่าอินเทอร์เน็ตที่เหลือล่ะ ก็ค่ากินค่าอะไรต่างๆ ได้อย่างวันเดือนหนึ่งถ้าเราได้3,000ก็อยู่เลย ก็ได้ค่ากินกับค่าเดินทาง ส่วนที่เป็นเงินเดือนเราก็เก็บไว้นะเก็บไว้หมายถึงว่าเราอาจจะไป เก็บในรูปแบบของการได้รับดอกเบี้ย ลงทุนเพิ่มเติมหรืออะไรที่มีความปลอดภัยอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่คือหลักการคิด เพราะฉะนั้น ถามว่าเอาเท่าที่ดูดูเพื่อนๆนะแต่ไม่ได้สำรวจข้อมูลนะหมายถึงว่าเท่าที่ถามเพื่อนข้อที่หนึ่งส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่มีเวลาเป็นข้ออ้างหลักเลยแหละสองก็คือ บอกว่าโทรศัพท์ไม่สวย มันล้าสมัย อันที่สามบอกว่าทำไม่เป็น ประมาณสามข้อนะคะ ที่เขาบอกมา เราคิดว่าหนึ่ง โทรศัพท์ถ่ายรูปไม่สวย ไม่มีเวลา ทำไม่เป็น อันนี้มันเรียนรู้ได้ เพราะทุกคนเริ่มจากศูนย์หมดเลย อย่างเราเนี่ย ศูนย์ความรู้ แล้วก็ศูนย์ความมั่นใจ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าออกกล้อง อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คืออายตัวเองอะนะคะ เดี๋ยวไม่มีเอฟเฟกต์ ตื่นมาใช่ไหม หน้าไม่ได้ล้างก็ใช้เอฟเฟกต์ได้ ก็ทำไปนะคะ บรรยากาศข้างนอกใช่ไหมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร พื้นหลังอะนะคะ ฉากหลัง แล้วก็เปลี่ยนได้ มันเทคโนโลยีมันช่วยได้หมดเลย เพราะฉะนั้นลองทำ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ แล้วโอกาสที่ หมายความว่าคนทำเนี่ย มันก็มีโอกาสได้ ได้มาก ได้น้อย ได้มาก ได้โอเวอร์ ได้เยอะ โอ้ ร้อย พัน หมื่น แสน หรือมากกว่านั้น ก็แล้วแต่ แต่ถ้าไม่ทำเลยก็ไม่มีโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราคิดว่าทำได้ไม่ได้ก็ลองดูก่อน แล้วก็ทำให้ดีที่สุด และที่สำคัญก็ใส่เรื่องของการใส่ใจความรัก แล้วก็ทำอย่างดีให้มีคุณภาพนะคะ ฟังแบบนี้แล้วอย่าปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ ในยุคออนไลน์เราสามารถหาเงินได้ เป็นนายหน้าสินค้า ทำคอนเทนต์ ไปลงมือทำกันเลย